ว้าว
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเข็มทองน้องนางบ้านนากันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ มาพร้อมกับน้องกาแฟนี่เอง วันนี้นะคะมีภารกิจฟิชโชค่ะ ก็คือเราจะทำการอาบน้ำเจ้ากาแฟกันนะคะ ดูนะคะนี่ทุกคนมันไปคลุกขี้วัวกันมา <laughs> เราก็จะใช้น้ำยาตัวนี้นะคะ L O C นะคะ ในการอาบน้ำน้องหมาของเรานะคะ รับรองได้ว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาผสมจากน้ำมันมะพร้าวนะคะ ตัวนี้สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดไหมคะกาแฟ สุดยอดเลยค่ะ อ่าหลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จแล้ว เราก็จะทำการล้างรถไปด้วยเลยด้วยน้ำยาตัวเดิมนะคะ สามารถทำได้หลายอย่างเลยนะคะ น้ำยาแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ เป็น น้ำยาอเนกประสงค์ทำความสะอาดทั่วไปนะคะ สามารถทั้งล้างห้องน้ำมีอะไรอีกบ้างคะกาแฟ ล้างห้องน้ำแล้วทำอะไรอีกได้ มีล้างห้องน้ำสามารถเอาไป ล้างรถ เอาไปถูบ้านก็ได้นะคะ กาแฟว่าไหม เยี่ยมเลยจริงๆ เยี่ยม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  <laughs> เดี๋ยวไปดูนะคะว่าเราจะไปอาบน้ำกาแฟกันยังไงนะจ๊ะ มาพบกันกับกาแฟอีกครั้งนะคะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราก็ทำการเตรียมน้ำนะคะ ประมาณหนึ่งถังนะคะ ก็ประมาณหนึ่งถังนี่ ประมาณห้าหกลิตรนะคะ ก็คือผสมน้ำยาตัวนี้นะคะ ประมาณสอง สองฝานะจ๊ะ ใส่ไปเลย สองฝานี้สำหรับหมาทั้งหมดสามตัว แล้วก็น้ำยาที่เหลือเราก็สามารถที่จะเอาไปล้างรถต่อได้นะคะ อ่าผสมน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ทำการเตรียมน้องหมาของเรากันเลยจ้าเฮ้เด้งกาแฟกลับมาแล้วนะจ้า พร้อมอาบน้ำยัง ถอดปลอกคอก่อนนะ แอ ก่อนอื่นเราก็เอาน้ำนะคะ ทำการอาบน้องหมาของเรานะจ๊ะ ราดน้ำก่อนเนาะ แล้วก็หมักไว้สักประมาณ ครึ่งวินาทีก็ได้แล้วนะคะ ง่ายๆเลย สองฝานี่แบบฟองเยอะมากนะคะ จริงๆแล้วทุกคน นี่ดูนะ กาแฟเขาอาบน้ำตั้งแต่เด็กเขาก็จะนิ่งๆหน่อยเก่งมาก เด็กน้อยหอมกรุ่นเลยนะคะ หอมด้วยนะน้ำยานี้ไม่ระคายเคืองต่อผิวหนังของเรานะคะ
กาแฟก็ไม่ระคายเคืองใช่ไหมหอมไหมคะไหน
อืมหอมที่จุดเลย มีเด็กต่อคิวสองสามตัวแหละ ใครจะเป็นการล้างรถ
Niggas in my grill tryna phase me.
ที่สำคัญนะคะก็คือว่าราคาของเขานะคะไม่แพงนะคะ ถ้าเป็นสมาชิกแล้วก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ และช่วงนี้เป็นช่วงของ A Start นะคะ ใครที่เป็นสมาชิก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเนี่ยจะลดไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คนที่เป็นสมาชิกใหม่นะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ ก็มาสมัครกันได้นะคะ ที่ใต้ลิงก์นี้นะจ๊ะ ใครสนใจนะคะมาซื้อ L O C กับน้องนางได้นะคะ บ๊ายบายจ้า
ว้าว.